สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เชยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube เชยเสริฐกิ่งเพชร โหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาว ลัคนาราศีตุล นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชะตาการงาน ชะตาการเงิน ชะตาความรักนะครับนะหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เข้ามาชมเข้ามาฟังแล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ได้กดถูกใจกดติดตามนะครับ กดแชร์สนับสนุนช่องนะครับนะก็กดให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ติดตามมานานแล้วนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลจิตดลใจให้ท่านเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต เกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับนะชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนั้น วิถีจิตใจนั้นนะครับ วิถีดวงดาวเนี่ยนะครับ ดวงบอกว่า จะมีเรื่องที่น่ายินดีรื่นเริงทางจิตใจเข้ามานะครับ จะมีเรื่องที่รื่นเริงทางจิตใจเข้ามานะครับนะมีเรื่องดีอะไรบางอย่างนั่นแหละนะครับ เข้ามาแน่นอนนะครับ แล้วก็ในดาวเนี่ย เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความทะเยอทะยานมากขึ้น คุณจะโฟกัสไปถึงเป้าหมายมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้พานพบสิ่งใหม่ๆ ได้เข้าใกล้ศาสนาหรือเข้าใกล้สิ่งมงคล นะครับ หรือพิธีมงคลนะครับ บางท่านนั้นมีเรื่องให้ไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะครับ หรือว่าพบเจอชาวต่างชาติก็ได้นะ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่านะครับ ท่านใดที่มีบุตรบริวารจะมีเหตุการณ์ให้ เอาใจไปผูกพันมากขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงหัวโปรเจกต์หัวโครงการไอเดียสร้างสรรค์ดีนะครับนะถ้าคิดจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเดือนนี้เนี่ยเหมาะเจาะมากนะครับนะพยายามโฟกัสคิดวางแผนทำมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่ ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ การส่งเสริมจากเจ้านายจากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อาวุโสกว่านะครับนะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ มีมุมที่จะได้รับการเกื้อกูลผลักดันช่วยเหลือดีเป็นพิเศษ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลนั้น ในช่วงต้นเดือนนั้นชาวลัคนาราศีตุล นะครับ จะมี โอกาสเกิดโชคสูงมากเลยทีเดียว เช่นมีเหตุการณ์อยู่ดีๆ มีคนเข้ามาช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างนี่ก็คือโชคนะ หรือมีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร นะในเดือนมีนาคม หรือแม้กระทั่งมันแปลว่ามีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆ หรือมีคนเอาเงินให้ นะครับ หรือได้ผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาสู่ตัว มีผลประโยชน์บางอย่างตกเข้ามาสู่ตัวคุณแบบนี้ก็ได้นะครับ ชาวลัคนาราศีตุล คุณยังโฟกัสไปในเรื่องของช่องทางรายได้ใหม่ ช่องทางในการสร้างเงินใหม่ๆนะที่มาแห่งเงิน ต่างๆ คุณยังวางแผนไปตรงนั้นนะครับ บางท่านมีเรื่องให้พยายามในเรื่องของขั้นตำแหน่งงานต่างๆนะครับ คือจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้นนะนะ จะได้เสพข้อมูลได้ศึกษาตรงเนี้ยรีบๆศึกษาจะได้ข้อมูลที่ดีได้สื่อที่ดีนะครับได้องค์ความรู้ที่ดีด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับตัดสินใจอะไรต่างๆจะถูกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะมีการเดินทางไกลมีการจรรีออกจากถิ่นนะครับ นะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ไปที่พึงพอใจทางจิตหรือว่าเดินทางข้ามอำเภอข้ามจังหวัด ตรงนั้นก็ได้นะครับ ในภาษาดวงดาวยังเอื้อให้บอกว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย จะมีเรื่องลับๆเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นนะครับเกิดขึ้น หรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ลับๆในใจแล้วมันไปพูดให้คนอื่นฟังไม่ได้ นะครับหรือแม้กระทั่งคุณอย่าเอาไปพูดอะไรให้ใครฟังนะช่วงนี้ความลับของคุณนั้นจะถูกเปิดเผยคนอื่นจะเอาเรื่องความลับของคุณนั้นไปเล่าสู่คนอื่นฟัง นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีตุล ต้องระวังของใช้ส่วนตัวหายด้วยนะนะครับแล้วก็การเจ็บป่วยของบุตรบริวารจะเกิดขึ้นด้วยนะครับนะแล้วก็ดูแลอะไรต่างๆบริวารนี่ก็ต้อง อย่าใช้พระเดชมากนะครับถ้ามีบริวารนะช่วงนี้มีโอกาสเถียงได้หรือท่านใดมีสัตว์เลี้ยงระวังการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงนะครับในช่วงเดือนนี้ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีตุล จะมีกำลังในชีวิตมากขึ้น นะครับช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ย นะครับจะมีกำลังในการหยิบจับทำอะไรต่างๆนั้นสำเร็จมากขึ้นนะครับมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในกิจกรรมที่คุณดำเนินไปคุณอาชีพอะไรต่างๆคุณจะมีความน่าเชื่อถือในสายงานของคุณมากขึ้นเอากำลังของดวงดาวตรงนี้เอาไปสร้างโอกาสสร้างสิ่งต่างๆให้ดีให้เกิดขึ้นกับดวงชะตาก็แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้เงินเก่าๆหรือได้เงินเกี่ยวข้องกับ ถ้าแบบว่า มันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่าใช้เงินไปทำบุญ หรือได้เงิน ถ้าแบบว่ากำลังระดมทุนเกี่ยวกับ ทำอะไรต่างๆมีโอกาสได้นะครับหรือใช้เงินไปกับกิจกรรมมงคลหรือรอเงิน เก่าๆ หรือไปย่องไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ ของเก่านะเงินเก่าๆทรัพย์สินมีค่าเก่าๆอะไรต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะครับ นะ จะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้ากราบไหว้ขอพรดาวแปลอย่างหนึ่งว่าจะเสียเงินไปกับการเจ็บป่วยเสียเงินไปกับบุตรบริวารเสียเงินไปกับ เกี่ยวข้องกับเด็กบุตรบริวารนะครับนะหรือว่าแม้กระทั่งว่าจะมีเหตุการณ์ให้เสีย กับการเจ็บป่วยกับสุขภาพของตัวเราเองหรือคนใกล้ตัวการเดินทางต่างๆมีโอกาสเกิดขึ้นช่วงเดือนนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะนะครับนะในดวงชะตาเนี่ย นะท่านใดที่แบบ ถ้าสมมุติว่าดวงเนี่ยมี เสียค่าปรับเนี่ยแก้ดวงนะเสียค่าปรับเสียเงินไปกับคดีความอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ท่านใดที่จับงานออนไลน์จับงานต่างประเทศ ต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดีมากขึ้นนะนะครับแต่ในเรื่องของเงินเนี่ย ต้องกันไว้ให้ดีกันแล้วกันนะครับราหูค้นเงินค้นนองแน่นอนเดือนมีนาคมเป็นเดือนแห่งการจับจ่ายใช้สอยของชาวลัคนาราศีตุลแน่นอน อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลในด้านของความรักช่วงนี้มีโอกาส มีเด็กมาชอบ นะครับหรือไปแอบรักเด็กนะครับเจอเด็กแล้วมันถูกใจอย่างนั้นนะครับก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งมันแปลว่าจะมีชาวต่างชาติต่างภาษามีพ่อม่ายหรือคู่ของคนอื่น นะครับคู่ของคนอื่นนั้นมาชอบคุณมาเกี่ยวพันกับคุณหรือไปแอบปิ๊งใครบางคน นะครับนะคือในดวงชะตาเนี่ยถ้ามีคู่ระวังคู่เจ็บป่วย นะครับมีเหตุแห่งเวลาเหตุแห่งงานให้ไกลกันหรือห่างเหินกันอย่างนั้นก็ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งชะตาชาวลัคนาราศีตุลนั้น ในช่วงเดือนนี้นั้นจะเสน่ห์แรงมากขึ้นนะครับนะมีโอกาสที่จะ ได้กามารมณ์ หรือมีเสน่ห์ทางกามารมณ์มากขึ้นด้วย นะครับเหมาะที่จะไปติดต่อเจรจาคอนเน็กเข้าหาผู้ใหญ่นะเดือนนี้นะครับนะเดินเรื่องเอกสารหรือทำอะไรต่างๆนะครับที่ที่คิดว่ากำลังจะทำนะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยในช่วงเดือน มีนาคมเป็นเดือนที่ดีของท่าน ในด้านของโชคลาภ นะครับโชคลาภในช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนนั้นให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่ใกล้ตัวเป็นผู้ชาย เช่นพ่อพศเกิดวันเกิดหรือรถเขาเบอร์โทรเขาแม้กระทั่งเลขเกี่ยวกับตัวคุณอายุคุณพศเกิดคุณเลขเกี่ยวจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณ นะครับถ้ามีลูกซื้อเลขลูกด้วยนะครับอันนี้คือช่องทางในการนำโชคนะในดวงชะตาท่านใด ที่รอการซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงหลักทรัพย์นะก็ทำได้เลยนะหรือว่ารอการดำเนินการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับก็เป็นไปตามดวงชะตา ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมี มือถือพัง หรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนั้นเสียหายต้องซ่อมนะเดือนนี้ แล้วกลางๆเดือนไปจนถึงปลายเดือนเนี่ย นะครับนะก็ ต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันหรือสุขภาพต่างๆปัญหาสุขภาพนะหรือว่านอนดึกหรือว่าเกิดการเจ็บป่วยเกี่ยวกับ ระบบถ้าเป็นผู้หญิงก็ระบบเราระวังระบบระบบสตรีนะครับเกี่ยวกับเจ็บคออะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็สายตาอะไรต่างๆนะมีโอกาสมีปัญหาหรือผงเข้าตาและชาวลัคนาราศีตุลนะดูแลสุขภาพให้ดีก็แล้วกันช่วง กลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับแล้วก็ช่วงประมาณ ในดวงชะตาเนี่ยท่านใดรอการปั๊มบุตรนะชาวลัคนาราศีตุลดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรเข้าเรือนปุตตะในช่วงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมรีบๆปั๊มนะนะครับนะก็จะได้บุตรที่ดีนะครับที่เป็นเทวดามาเกิดนะครับท่านใดปั๊มบุตรนะก็ในดวงชะตาชาวลัคนาราศี ตุลระวังทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้อง นะครับหรือมีเรื่องจุกจิกบางอย่างนะครับเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยหรือมันมี บ้านร้าวหลังคารั่ว <laughs> หรือว่ามันเป็นลักษณะของมีของบางอย่างในบ้านนะครับแล้วต้องพังชำรุดนะครับ ก็ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุล นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้ระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองให้ดีในช่วงเดือนมีนาคมวันนี้สวัสดีครับ